ขวัญปลื้มเล่นละครฟอร์มยักษ์ภารกิจรักรับตื่นเต้นประกบคู่พอร์ชลั่นแฮปปี้ไม่คิดย้ายช่องเมินคนเชียร์ฉีกสัญญาช่อง เป็นนางเอกสาวสวยที่ยังคงความแซ่บอยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับสาวขวัญอุสามณีล่าสุดกับละครภารกิจรักที่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เป็นละครฟอร์มยักษ์ระดับชาติอีกเรื่องหนึ่งค่ะงานนี้ดูเจ้าตัวจะปลื้มอกปลื้มใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้มีโอกาสเจ้าตัวสาวขวัญมาร่วมงานโกปิโก้ณศูนย์การค้าพารากอนเจ้าตัวเปิดเผยว่าดีใจมากค่ะที่ได้ร่วมแสดงเพราะเป็นละครฟอร์มยักษ์ระดับชาติเป็นเรื่องที่พิเศษค่ะแม้ว่าตนเองจะไม่ได้เล่นบทเป็นตำรวจก็ตามแต่ก็ได้รับบทเกี่ยวพันกับตำรวจค่ะบอกว่ารู้สึกยินดีค่ะที่จะได้ถ่ายทอดเรื่องราวออกไปรับว่ารู้สึกอินกับละครเรื่องนี้มากๆกันเลยทีเดียวค่ะบอกเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นประกบคู่กับหนุ่มพอสลันรับว่าตื่นเต้นค่ะอยู่ดีๆก็ได้ร่วมงานกันด้านกระทู้ที่อยากให้สาวขวัญเป็นนักแสดงอิสระนั้นเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าแฮปปี้กับทางต้นสังกัดค่ะอยู่กันแบบครอบครัวยังไม่คิดย้ายช่องไปไหนนะจ๊ะเมินเป็นนักแสดงอิสระรับงานได้มากขึ้นค่ะบอกว่าแค่นี้เนี่ยงานก็ล้นมืออยู่แล้วจ้า เม็ดเงินก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญค่ะแต่สบายใจที่จะอยู่กับทางช่องมากกว่าค่ะ
ก็เรื่องภารกิจรักคือดีใจมากๆค่ะที่ได้มาเป็นส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเป็นละครระดับชาติแล้วก็เราประชาชนชาวไทยแล้วก็มีสิ่งไหนที่เราทำอะไรเพื่อประเทศชาติได้เราก็อยากจะทำซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องพิเศษถึงแม้ว่าขวัญจะไม่ได้เล่นเป็นตำรวจแต่ว่าขวัญก็ได้รับบทเกี่ยวพันเกี่ยวกับตำรวจซึ่งก็เหมือนกับคุณพ่อเราเหมือนฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกยินดีที่เราจะถ่ายทอดเรื่องราวอันนี้ออกไปเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกอาชีพทุกด้านมันก็จะมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีอย่างตำรวจเนี้ยคนไม่ดีก็มีแต่คนที่ดีที่ขวัญอยู่มาตั้งแต่แฟลตตำรวจมีเยอะแยะมากขวัญก็พยายามจะสื่อทางด้านดีๆให้คนรู้สึกรักและศรัทธาตำรวจเหมือนกับที่เรารู้สึก โอ้ยอินมาก <laughs> ครั้งแรกก็เหมือนจะตื่นเต้นนะแต่ว่าก็รู้สึกดีเพราะว่าเหมือนกับเราคุ้นเคยกันในด้านนอกอยู่แล้วค่ะไปเจอพบเจอกันข้างนอกอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเป็นเพื่อนกันสนิทกันอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเป็นคนแปลกใหม่แล้วอยู่ดีๆมาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซีรีส์เรื่องภารกิจรักนะคะตอนนี้ก็เราดำเนินหน้าถ่ายทำกันอยู่ค่ะแล้วก็ฝากติดตามชมความคืบหน้าด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ก็จะเป็น4หน่วย4ภารกิจนะก็ยังไงเป็นประเทศไทยของเราก็อยากให้ทุกคนชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจในละครเรื่อง เรื่องภารกิจรักด้วยค่ะ ขวัญนะคะก็คือตราบใดที่ เหมือนบ้านเราเขาให้การต้อนรับเรารักเราอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะขวัญก็ ไม่รู้จะทิ้งคนที่มีบุญคุณของเราไปทำไมอะเนาะโอ๊ยไม่ได้นับเลยค่ะไม่เคยนั่งนับวันที่แบบ ว่าจะถอยออกเลยคือขวัญอยู่ด้วยความสุขจริงๆอะค่ะไม่ว่าขวัญจะพบเจอเรื่องอะไรต่างๆขวัญก็จะมีผู้ใหญ่ที่ช่องเนี่ยที่เขารักและศรัทธาและสอนขวัญมันก็เป็นเหมือนในครอบครัวที่เราไม่ได้นั่งนับวันว่า <coughs> ขอโทษค่ะที่เราไม่ได้นั่งนับวันว่าเฮ้ยอีกกี่วันเราจะหมดสัญญาเมื่อไหร่เราจะไปต่อที่ไหนดีคือมันอยู่นอกเหนือผลประโยชน์แล้วอะค่ะแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> ค่ะก็ไม่ทราบอะค่ะขวัญทำงานมันก็เม็ดเงินมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือความสุขในที่ที่เราจะอยู่ แล้วขวัญอยู่บ้านช่องเจ็ดนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่เคยมีวันไหนที่ขวัญไม่มีความสุขอะค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่ในช่องนี้ รู้จักขวัญเรา รักและเคารพเสมอ
ก็เป็นอันว่าสงสัยในงานนี้จะลุ้นไม่ขึ้นค่ะที่จะให้สาวขวัญเป็นนักแสดงอิสระจ้า ยังไงยังไงเนี่ยสาวขวัญของเราเนี่ยก็ไม่ย้ายไปไหนอย่างเด็ดขาดค่ะ
สำหรับแฟนๆรายการคุยข่าวบันเทิงคนไหนที่อยากให้ส้มซ่าไปตามติดข่าวฮอตประเด็นเด็ดของศิลปินดาราที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ค่ะ รับรองว่าส้มซ่าจะไปตามติดทุกประเด็นข่าวฮอตของคนในแวดวงการบันเทิงให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะส้มซ่าบ๊ายบายไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ